สวัสดีครับร้าน Jenny Service นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone X นะครับอาการทัชสกรีนเพี้ยนนะครับ ลองทัชให้ดูหน่อย มันทัชไม่ค่อยได้นะครับทัชสกรีนเพี้ยน นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทำการเปลี่ยนหน้าจอให้ชมกันนะครับ จอเสีย ทีนี้ก็เปลี่ยนหน้าจอที่ร้านนะครับ จะทำการเขียนซีเรียลเดิมหน้าจอให้ลูกค้านะครับ เพื่อใช้งาน True Tone ได้เหมือนเดิมนะครับ นี้เป็นซิลกันน้ำนะครับ
หนูไลฟ์สดได้ปะคะ
ได้ครับ ครับเลยครับ ลูกค้ายืนดูได้นะครับที่ร้านนะครับ
ยอมหน่อยดี สุดท้ายแล้วหนูก็ต้องมาเปลี่ยน
อันนี้ติดซิมกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ
พี่เขาเปลี่ยนให้อย่างนี้เลย เสียตังค์เยอะหน่อยแต่ก็คุ้มกว่า
นะครับ
ในข้อมูลทุกอย่างยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เปลี่ยนจอข้อมูลอยู่ครบครับ
ดีนะที่เจอร้านพี่ ถ้าไม่เจอร้านพี่ในเว็บหนูก็คงไม่เปลี่ยนแล้วอะ นี่หนูมันเป็นอย่างนี้มาประมาณ3 เดือนกว่าแล้วนะพี่
ครับประกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย คือซื้อเครื่องใหม่เลย อันนี้ XS
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วเสียดายขึ้นมาก็เลยว่าเออไหนๆก็ตอนซื้อมันก็50,000กว่าแล้วอะจะเปลี่ยนหมื่นกว่าก็ไม่เป็นไรกั้นใจเปลี่ยนเอา
อ่า
iPhone X มันมีปัญหาเยอะไหม
ปัญหาเรื่องหน้าจอเยอะอยู่ครับ
ค่อนข้างจะแทบจะทุกเครื่องเลยอะหนูถามคนอื่นนะ
ครับ
อันนี้ทำหล่นน้ำก็ไม่ได้หล่นอะคือจำได้ว่าทำหล่นแค่2 ครั้ง
ครับ
ไม่กิน กินไม่ลง
ลูกค้ายืนดูได้นะครับไลฟ์สดได้ด้วย
แต่ร้านพี่เขามาตรฐานมากนะจริงๆเขามีเจ้าของ Apple ด้วย จริงๆไม่ต้องกลัวแบบ โกงหรืออะไรนะพี่เขาเปลี่ยนให้เห็นอย่างนี้เลยอะ หนูไม่ได้ทำหล่น น้ำหนูแช่น้ำเลยอันนั้น vivo เดี๋ยวฮัลโหลใจเย็น อันนั้นตั้งใจ เอาแช่
เมนูเทาออก ไม่เดี๋ยว จะอยู่ตรงนี้เมนูการเข้าถึง
อันนั้นหนูตั้งใจ
แล้วก็สีเทา
อันนี้ไม่เคยทำหล่น
ไหนสี สีมันอยู่ มันย้ายที่อะดิ ใช่ไหม แบบสี
ไม่ใช่
กดตรงข้างนี่สองทีมันจะมีเปลี่ยนตรงเนี้ย
ไอ้ตั้งไว้ตรงไหนครับ
มันตั้งเองอะค่ะ
ตาม
กดปุ่มข้างๆเนี้ยสองหรือสามจำไม่ได้ นะ
แบบว่า
ดูดีๆก่อน
นี่เหรอ ไม่ใช่ มันย้ายที่อะดิ
ดูดิ
คือมันกดไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะกดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็กดเอง
เดี๋ยว reset การตั้งค่าแป๊บ
รีเซ็ตไปเลยเพราะว่า
สวยพอไหมน่ะ
reset การตั้งค่า
จอเก่ามันรวนนะครับมันก็เลยเข้าไปตั้งค่าเองนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอเก่านะครับ จอเก่าลูกค้า ทัชสกรีนเพี้ยนนะครับหน้าจอเสียนะครับแล้วก็เปลี่ยนจอกับทางร้านนะครับทางร้านจะทำการเขียน
มันบอกที่ไม่ได้พี่พอ
serial number เดิมให้นะครับซึ่งสามารถใช้งานเมนู True Tone ได้เหมือนเดิมนะครับ
พี่เอสวัสดี ใช่เข้าไปอยู่ข้างในเลยพี่ฟิวเคยมาส่งแพรอยู่
ตัวนี้เปลี่ยนจอกับเรานะครับเราก็ติดซีลกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ
พี่ ดูดีมากเลย
ลูกค้าหน้าร้านก็สามารถนั่งดูได้เลยนะครับหรือยืนดูแล้วก็ไลฟ์สดได้ด้วยนะครับ
ใครอยากเปลี่ยนจอมือถือ iPhone มาเปลี่ยนที่นี่แพ้รับประกัน100%เขาไม่โกงเรานะจริงๆ พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ อยู่ไหนคะพี่แม่ อยู่ ร้านพี่ชื่อร้านอะไรคะ
Jenny Service ครับ เจนนี่เซอร์วิส
เจนนี่สวิต
ครับ
ตรงรามคำแหง3ไอเนี้ย
รามคำแหง 24
24 แยก 30พี่นนท์สวัสดีค่ะ จำได้ใช่ไหมจอ iPhone 10 ไอเนี้ย iPhone X อะของแพรที่มันรวนอะ มันทัชสกรีนไม่ได้ อืม แล้วแพรก็ซื้อ vivo 11อะ มาใช้แทนใช่ปะ แล้วก็เครื่องนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย น่าจะประมาณ4 เดือนแล้วนะถ้ารวมๆนะ4 เดือนจะ5 เดือนละ คือไม่ได้ใช้เลย วันนี้ก็เลยแบบตัดสินใจแบบ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอะ ยิงค่ะน้องแพ้ผู้โดดเดี่ยว
มาแล้วนะครับ
รู้ได้ไงว่าโดดเดี่ยว
เห็นไหมครับเมนู True Tone สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโอ้กดใหม่ เห็นไหมครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนหน้าจอนะครับหรือเป็นหน้าจอที่ไม่มีคุณภาพนะครับ
แล้วเพิ่งมาซ่อมไม่ได้ซ่อมแค่เปลี่ยนจอเอง
จะไม่สามารถใช้งานเมนู True Tone ได้นะครับ
ตอนซื้ออ่ะ 50,000
ไม่สามารถเปิดปิด True Tone ได้นะครับ เปลี่ยนจอที่ร้าน
50,000
iPhone X หน้าจอแท้นะครับรอรับได้เลยนะครับโทร 099-8877567
50,000 50,000 กว่าแต่ไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่
088-1150797 02-1023780 นะครับ ร้าน Jenny Service อยู่ที่รามคำแหงซอย 24 เปิดบริการ 10:30 นถึง 3 ทุ่มนะครับ
ตอนนี้แพ้เครียดอยู่ดูหน้า
โอเคนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลองนะ นี่นะครับลูกค้า
ค่ะ ใช้ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอ้ยดีใจจังเลย
เดี๋ยวนะครับคลิปวิดีโอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ